สวัสดีครับ อยู่ผมกู๊ดเกมมิ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft ในตอนที่ สิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีๆแบบนี้ต่อไปเลยครับมาหลังจากตอนที่แล้วสูญเสียน้องหมาไปครับ เดี๋ยวเราค่อยหาน้องหมาไหมครับ โอเค ตอนที่ สิบเจ็ด แล้วเราจะมาคราฟ เอ่อ อันนี้ฮะ เสบียงก่อน โอเค ตั้งนี้ไว้ จึ๊บกล่องครับ แล้วก็ นะครับเตาเผา โอเค ย่างเนื้อก่อนเดินทางฮะ ตั้งไว้คู่กันเลย โอเค มา หินเหลือสี่ป่ะหินไฟ เนื้อเจ็ดชิ้น ตั้งเสบียงก่อน แอปเปิลกินได้ไหม ลองกินแอปเปิลสิ ได้ครับ โอเค ประหยัดพื้นที่ เอาดอกไม้ทิ้งไป อืออ้าว ดอกไม้เอามาทำไมไม่รู้ ทิ้งไป โอเค รอเนื้อย่างครับ ก็อันนี้ทิ้งไป เดี๋ยว เดี๋ยวจะมืดแล้วฮะ เดี๋ยวจะเจอนักล่าอีก ต้องเตรียมเสบียงให้พร้อม ขวดโหลยาเก็บไว้ อุ้ย มันมาแก้ว ทิ้งไปแล้วนะเนี่ย โอเค อุ้ย ไป โอเค เก็บเนื้อครับ บล็อกเก็บไว้ เนื้อฝรั่งทอด อืมใยมุมมุมก็มี เอาดินทิ้งไปฮะ มาอีกชิ้นหนึ่ง เตรียมเสบียงให้พร้อม เอาไปผจญภัยกันเลย นะ ใกล้มืดแล้ว ขุดไว้รอก่อน มา สองชิ้นพอฮะ มา เสบียงเตรียมไว้ เผื่อเจออุปสรรคด้านหน้า บล็อกนี้ก็ทิ้งไป โอ้โห ดินทิ้งไป อันนี้ทิ้งไป มา โอเค โอเค เก็บ แล้วก็ ทุบทิ้ง จะได้ไม่ต้องคราฟใหม่ มา โอเค แล้วก็เอา หินที่ทิ้งไปเลย เผื่อจะมีอะไรดีๆ ออกผจญภัยกัน มืดแล้ววะ มืดก็มืดสิ ตอนที่เจ็ดนี้ เราต้องหา อืม อืมเฮ้ยแร่เขียวแร่เขียวสะพานข้ามก่อนฮะ อุ้ย ลึกจังใต้ดิน เก็บหินนี่ก่อน หินแร่ไฟก่อนหุ้ย เก็บหินแร่ไฟ มา เก็บไว้เยอะเผื่อได้ใช้ ต้องใช้แน่ละ แล้วเราจะระวังตัว ให้เยียบจนที่สุดวิ่งไป เฮ้ย ซอมบี้เกิดว่ะ ไปทางนู้น โลกอันกว้างใหญ่ ต้องคอยระวังตัวเฮ้ยธนู วิ่งไปสิ อย่าให้มันเจอเฮ้ย ปักฮะ วิ่งไปตรงนู้น อุ้ย พอมดอีกแล้ว เฮ้ย เสื้อเสื้อกอทองว่ะธนูกอทองอุ้ยโดน โดนฉันโดนขอโตไปก่อนนะเพื่อน เฮ้ยพ่อค้า พ่อมด ปลาปลาขวดยาพิษใส่ว่ะ วิ่งไปวิ่งไปกระโดดแบบดิจิตอลฮะอย่าไปสนใจใครเฮ้ยเชื่อ ขึ้นมาเอาเอาตัวรอดก่อน คืนคืนนี้มันสร้างช่างโหดร้ายเกิน ทานน้ำแข็งเฮ้ยซอมบี้ บวกหน่อยแล้วกันเฮ้ยว่าไง นาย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 จะลงมาใครเอ้ยเอ้ยเหี้ยเหี้ย เฮ้ยเดี้ยงว่ะ ไป เฮ้ยก่อนหนังมาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมามามา เฮ้ยมาเฮ้ยเกาะหนังเกาะหนังเหรอ นี่เกือบเกือบตุยนะเรา ไม่มีน้องหมาคอยช่วยเหลือ พอจะมีสักตัวไหมเจอตรงนู้นอีกแล้วซอมบี้ ไป ค่ำคืนนี้แสนยาวไกลปัก ปักทอดไปก่อนเฮ้ย เป็นหน้าผาวะ เราจะหาทางข้ามไปได้ไหม น้ำแข็งเฮ้ยแมงมุมขยุ่มหลังคาหรือว่าสไปเดอร์แมน creeper creeper ทำไมชอบอยู่คาทานแถวทานน้ำแข็ง อีกแล้ว ตั้งรับสิครับระเบิดไปซะ ตุ้มมา เฮ้ย ไม่เป็นไร creeper อีกตัวนึง สองตัวติดมาสิ อืม ไม่มีปัญหา ชิวๆฮะสบายมากแค่นี้ ขุดขุดเออ ปีนลำธารน้ำแข็งไป บ้านเราอยู่นู่นเนี่ย เฮ้ยได้ยินเสียงแมงมุม เฮ้ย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 คุณจมมุมจมมุม เฮ้ยจมมุมจมมุมจมมุมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกัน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 ไว้กันไว้ก่อนกันไว้ก่อนเฮ้ยเกือบตายเกือบตายเฮ้ยมาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิมาดิ มาดิมาดิลงไปตายซะ สโนว์บอลเยอะจังวะ มาดิมาดิมาดิลงไปตายเฮ้ยไม่ตายวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสามตัวเลย เฮ้ย โดนอะไรวะ ของแตกเลยเย็ดเอ้ย เกิดที่บ้านครับเริ่มไหม้เลย โอ้โห อุตส่าห์เก็บหอมรอมริบมา เลเวลศูนย์เลย งอเกาะเก่ามาโอเค ไปตามทางเราดีกว่าเดี๋ยวเราไปกู้เสบียงเราคืน ไปแค่นี้ ใส่เกาะเอาเสบียงที่จำเป็น ชุดเกาะ เก็บไว้อันนึง ดาบทองมา นายจะไฟกับฉันใช่ไหม โอเคได้ฉันจะทำให้นายรู้ กระดูกโอ้โห เดี๋ยวก่อนฮะ เดี๋ยวผมจะ หลอม หลอมอะไรดี เออ พลั่วแล้วกัน พลั่วไปไหนพลั่วหินก็หมด โอเคพลั่วไม่ต้องใช้ เจอ เจอดาบทองค่า เฮ้ย ธนูเมา นอนดีกว่า เปิดหน้าต่าง เช้าออกล่า นอน เก็บกู้เสบียงเราคืนครับ ตายแล้วมา เห็นซอมบี้ตรงนู้น ตรงนู้นก็มี ในเน่าแน่ครัว ผมไปทางนู้นหรือเปล่า น่าจะทางนี้ฮะ นี่ทางนี้ สูงจังมา เอ้ย พัฒนาบ้านครับ ตามคบเพลิงไปไป กู้เสบียง รอคืน นายต้องเจอดาบทองหืม ลืมผลิตโล่เดี๋ยวใครค้าก็ได้ครับ โล่มีก็ เดี๋ยวใครตัวมันแล้วคนนี้ เดี๋ยว หาแร่เหล็กผลิตโล่ก็ก่อนแล้วกัน เฮ้ย ลงไป ตามแสงไฟ ที่เราปักทอดไปฮะ คนละทางนี้หรือเปล่าไม่รู้ สมครับอุ้ย เราต้องรอด จากสถานการณ์อุ้ยจากสถานการณ์แบบนี้ให้ได้ ไปฮะ ตามแสงไฟทอดไป ปักไว้เยอะอุ้ย หืมล่วงมาได้ไงวะ เอาแล้วได้ยินเสียงอยู่ไกล ขึ้นไปดีกว่าเรา ติดต้นไม้อีกเยอะ นี่ วิ่งไปเรื่อยครับ อยู่ที่เรามาหาหมาป่าไม่ว่า เดี๋ยวดูกันฮะวิ่งไป โดนลุมสักตุยเลยฮะ เอาลงทางแล้วคันนี้ เฮ้ยไม่น่าเลย ไม่เป็นไรเรามีดาบทอง ค่อยหาเหล็กมาคราฟด้วยกัน เสบียงเรามีเฮ้ยหมาป่า แกะดำ เฮ้ยมันหิวหิวข้าวอ่ะต้องกินละกินเนื้อสดก่อนเจอทอส มา ซอยจุครับ เพื่อความอยู่รอด ตรงนี้หรือเปล่า วิ่งไปเรื่อยๆฮะ วัว ไว้ซอยจุ เจ็บ ว่าไงเจ้าวัวขอซอยจุหน่อย ซอยจุมีไหมเฮ้ย มีแต่หนังวะ ยังไงทอสเรา ปักมาทางนี้ โอเค ได้เรื่องแล้ว แกะรอยไปเรื่อยครับ ซอยจุก็เหลือชิ้นเดียวนั่นดอกซากุระไกลๆ ใช่ทางนี้หรือเปล่า น่าใช่ฮะ วิ่งไป อย่างเดียวครับ เดี๋ยวจะไปกู้สักสีแล้วคืน ขึ้นเขาไปหรือเปล่าเดี๋ยวเราดูนะฮะ เก็บเนื้อก่อน เพื่อหิวเอ้ยเนื้อแกะ เก็บเนื้อแกะ มา เลเวลสิบสามฮะไม่น่าตุยเลย ให้ตายสิพระเจ้าผมว่าผมขึ้นไปดีกว่า จะได้หาโลกกว้าง เฮ้ย กินเนื้อดิบ เพิ่มพลังไปก่อน สัตว์ป่าเราหาได้หมดนะเฮ้ยไม่ดับ ทองเป็นอย่างนี้ ลดเหลือน้อยเดียวเองอะ Let's go น่าจะทางนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ถ้าเกิดกู้ไม่ได้ก็หาใหม่ฮะ คราฟใหม่ซะเลยเอาชีวิตรอดแบบสมจริง ยี่สิบสี่ชั่วโมง เห็นแสงอยู่ริบลี่ลำไรริบลี่ฮะ Let's go ไปดีกว่า ต้นไม้สวยมากฮะ ที่ลงนี่หวังว่าจะใช่นะ เรายังไม่เห็นท็อตที่เราปักเลยว่ะ คนละทางสู่ทางปะวะ จะมีภูเขาน้ำแข็งตรงนู้น ลองไปดูสิเฮ้ยมีลาวาตรงนู้นว่ะ ไปขุดทองตรงลาวาดีกว่า หาใหม่ครับท่านผู้ชม ปั้นเลเวลใหม่ กำลังไปได้สวยเลยตุยซะก่อน จากที่มาจะมีภูเขาน้ำแข็งอยู่ข้างบน เฮ้ยว่าไงเจ้าลูกวัว สวัสดี โอ้ยเหนื่อยวะ ตอนนี้ ต้องหาไม้มาคราฟก่อนฮะ เก็บเนื้อ สวายอยู่ด้านบนฮะ เดี๋ยวขึ้นไปทางนู้นก่อน ก่อนฟ้าจะมืด เฮ้ยเชี่ย นี่เนื้อถึงปะวะ ไปเถอะ มาถูกทางหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะถูกฮะ เดี๋ยวหาภูเขาน้ำแข็งก่อน กินเนื้อประทังชีวิต ไป ดาบจะแตกแหละ ฟันไม่กี่ทีเอง เปราะบางขนาดอะไรขนาดนี้แล้วเวลาเจอซอมบี้ เราจะรอดไหม นู่นภูเขาน้ำแข็งอยู่นู่น น่าจะทางนู้นฮะ ไก่ไก่ ความทนทานไม่มีเลย ไปฮะข้ามเขาไป อาจจะเจอสิ่งดีๆก็ได้ของดีก็ได้ เฮ้ยตัวอะไรวะเฮ้ยซอมบี้ธนูไปดีกว่า monster ธนูฮะ ผมว่าผมมาผิดทางครับ ลงผิดด้านเฮ้ยยังไงน้ำแข็งเห็นแล้วเว้ย ไปฮะ กู้ศักดิ์ศรีของเราคืน ดาบทองก็ไม่ทนฮะ อุ้ยฟักทองมีฟักทองกินมาทางประทังชีวิตแล้ว กินดิบได้ไหม เก็บมาก่อนสองชิ้น ไปฮะ ขอน้ำแข็งอยู่ตรงนี้ น่าจะอ้อมไปทางนู้นดีกว่า ที่โล่งกว้าง วิ่งไปเรื่อยฮะ สงสัยผมจะมาผิดทางฮะ ตรงที่ผมไปจะเป็นภูเขา น้ำแข็งน้ำแข็งกว้างใหญ่ เพราะฉะนั้นเก็บเนื้อแกะก่อน เก็บเนื้อไว้กินระหว่างทาง อุ๊ยอุ๊ย ดาบจะแตกว่ะ เราต้องขุดหาเสบียงเฮ้ยม้า สวัสดีเจ้าม้า เฮ้ยมีม้าแล้วว่ะ ขี่ได้ไหม สวัสดี สวัสดีม้า เฮ้ยม้าพยศว่ะ ต้องมีเชือกคล้องม้าครับ มันถึงจะให้เราขี่ ไป งง งงกับเส้นทางฮะ ยังไงต่อดี Let's go ขึ้นไป ตัดไม้ก่อนแล้วกัน หาเสบียงก่อน เดี๋ยวมันจะค่ำมืด ครับดาบดาบหินไปก่อนแล้วกัน มาตัวเปล่าจริง มีแค่โล่เกาะกับดาบฮะ กับอาวุธ ทำไมทองมันแตกง่ายจัง พังง่ายจัง ไม่เหมือนดาบเหล็กพวกนี้ฮะ ไป ขุดไม้ก่อน ขุดเร็วจริงแต่มันพังไวฮะทอง ไป ผมว่าผมมาผิดทางครับ เสียดายครับเดือนสิบสี่ สิบห้า สิบหกแล้ว สิบ เจ็ดสิบสี่แล้ว อย่าตายสิ กินเนื้อไก่ อย่าประมาทครับ ไง เห็นภูเขาน้ำแข็งอยู่ริบตาใช่ไหม ริบริบ ไม่ใช่ว่ะ คือใช่แล้ว เห็นภูเขาน้ำแข็งแล้ว ตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวลองวนไปทางนู้นดู ไง เจ้าแกะน้อย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เอาแต่วันเลยเหรอ ไม่น่า ใกล้จะมืดแล้ว เฮ้ย มีทอร์ช ไม่มีทอร์ชฮะ ซ่อนตัวตรงความน้ำแข็งนี่แล้วกัน เจอแล้ว เฮ้ย จำได้ นี่ เจอแล้ว ฮู้ฮู้ ผมจำได้ฮะ ที่เก่าเรา ผมโดนระเบิดอยู่ตรงนั้น เฮ้ย ตกแล้ว ตกแล้ว เวน ฉันไปทางนู้น จำได้ ดูโครงสร้างเส้นทาง เขาลูกไหนกันแน่ เฮ้ย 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 น่าจะลูกนู้นฮะ อือหือ ค่อยๆไป เนี่ย ที่เรากบดาน ฮู้ เจอแล้ว ฉันเจอเส้นทางของฉันแล้วที่นี้ เก็บของกันดีกว่า รอดตายแล้วเรา เฮ้ย จะตายสิ พระอาทิตย์ตกดินแล้ว เราต้องรีบหาของ นู่นไง มีหุบเขาแหว่งอยู่ตรงนู้น กินเนื้อก่อน ไป ไปตรงเขาแหว่งฮะ นี่ไง อู้หูเจอแล้ว ทอสก็อยู่ตรงนี้ ไปฮะ ผมขึ้นมาทางไหนทางนี้เหรอทางนู้นปักทอดไว้ทางนู้นเห็นแสงสว่างนี่ไงเจอแล้วขอบคุณพระเจ้าที่หาเส้นทางนี้จนเจอ ของผมล่วงอยู่ตรงนั้นเพียบเลย ให้ตายสิเอ้ย อย่าเพิ่งมีตัวอะไรนะเดี๋ยวเวลผมยังน้อย ขึ้นไปทางนู้นแล้วกัน นี่ ผมมานู่นตรงนู้น ผมจำได้ มีแสงไฟอยู่ตรงนู้น ขุดไปทางไหนวะ นู่นไงตรงนู้นไง ตรงนี้หรือเปล่า เฮ้ยเจอเฮ้ยเฮีย เฮ้ยเต็มเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจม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  my god โอ้ เชียสเชียแล้ว ระเบิดมันออกมา ระเบิดออกไป จมน้ำแข็ง เฮ้ยรอดแล้ว ยังรอดไม่ดี my god เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเสือกอย่าเสือกเฮ้ยมันจมอย่าเสือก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  เฮ้ยอย่าเสือกตายแน่เฮ้ยเรียบร้อยรอบสองโอ้โห มา ฟื้นที่บ้าน เฮ้ยกำลังจะเจอเลย โอเคครับในตอนที่สิบเจ็ดนี้ เดี๋ยวเราไปกู้เสบียงใหม่รอบที่สามครับ ขอตัวลาไปก่อนแค่นี้ครับเดี๋ยวตอนที่สิบแปดผมจะมาเล่นกับน้องๆดีกว่าครับเล่นคนเดียวไม่ไหวฮะสู้ไม่ได้ฮะเยอะเกินโอเคครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในเกมดีแบบนี้ต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ